สวัสดีครับผมอัศวิน Channel ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม PES Football สองพันยี่สิบเอ็ด กันด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการตั้งค่าทั้งหมดนะในการเล่นว่ามือถือแบบนี้เนี่ยควรปรับยังไงนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นขึ้นเล่นเก่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ลื่นขึ้น ภายในคลิปเดียวนะครับผมก็ก่อนเข้าไปรับชมเนื้อหาผมขอละอย่างนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่ง subscribe กันด้วยนะครับผมโอเค ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยครับผมโอเคกันตอนแรกนะทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าโอปาเมกาโน่หรือเปล่าครับผมมาใหม่ไม่ใช่นะ <laughs> โอปาเมกาโน่นี่เก่งนะถ้าใครได้แล้วก็อย่าลืมเออคอมเมนต์เออบอกผมด้วยนะครับผมไม่ใช่นะทุกคนผมพูดเล่นนะอันนี้มาดูเออด้านมุมขวาล่างนะครับผมขวามือเรานะ ขวาด้านล่างนะที่เป็นสามขีดนะผมที่เป็นวงกลมนะเดี๋ยวผมพามาดูนี่เห็นปะ อันนี้นะครับผมเป็นการตั้งค่าที่สำคัญมากสำหรับ เออคนที่ยังไม่รู้นะผมคนที่เข้าเพิ่งมาเล่นเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมอันที่สามนะให้เราติ๊กกดเข้าไปเลย เป็นการปรับกราฟิกแล้วก็ภาพต่างๆนะผมภายในเกมนะ ตั้งค่าแบบไหนเอ่ยที่ทำให้แบบเราเนี่ยสามารถเล่นลื่นขึ้นได้ส่วนของผม iPhone เจ็ด Plus นะครับผม มันเนี่ยตั้งค่ามาแบบนี้นะ standard นะครับผมเออกราฟิกเนี่ยมันจะมีอยู่สาม สามเออสามข้อสามอย่างสามอันโอเคแล้วแต่นะ โอเคครับผมก็ อันแรกเนี่ยมันจะเป็นคำว่า high high แปลว่าสูงนะกราฟิกสูงเนี่ยมันจะเหมือนกับภาพที่เสมือนจริงเลยนะ การเล่นทุกอย่างทรงผมอะไรเหมือนจริงทั้งทั้งหมดแต่ถ้ามือถือเครื่องใดที่แบบเออแรมมันน้อยนะครับผมสเปคน้อยเนี่ยมันจะ lag มากแล้วก็เครื่องจะร้อนนะครับผมเช่น vivo เนี่ย จะตั้งค่าไม่ได้นะ มันตั้งค่าได้แค่สองอย่างนะซึ่งผมเคยใช้มาก่อนนะผม vivo วาย สิบเอ็ด นะ มันแรมแค่สามนะผมมือถือแค่แรมแค่สามผมไม่แนะนำให้ตั้งแบบ high นะครับผมเพราะว่ามันจะ lag นะครับผมมันจะเออมีปัญหาในการเล่นในการลง rank อะไรต่างๆนะครับผม ส่วน standard นั้นมันเป็นการตั้งค่าที่แบบเขากำหนดมาแล้วว่าอยู่ในระดับปานกลางนะผม vivo เนี่ยมันจะตั้งมา standard นะแต่ถ้าให้ลื่นแบบโอ้โหเล่นแบบทั้งวันก็ไม่ lag อ่ะก็ low นะนอกจากอินเทอร์เน็ตนอกจากไอ้พวกปิดปิดเน็ตเล่นนะครับผมอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งส่วน ถ้าเกิดการเล่นที่ดีก็ สองอย่างนี้นะผมสำหรับมือถือที่ไม่แรงมากนะแรมแค่สามนะครับผมต่ำกว่าสามนี่ผมว่าเล่นไม่ได้แล้วเพราะว่าแค่ตัวเกมก็หนึ่งกิกกว่านะครับผมโอเค ก็ผมแนะนำให้ตั้งค่าเป็น standard นะครับผมอันนี้ถ้าแบบ มือถือที่เขาปรับมาแล้วนะครับผมผมไม่แนะนำให้ตั้งแบบสูงนะเพราะมันจะ lag มาก โอเค ไปดูอันต่อไปกันเลยนะผมเออ frame rate นะผม frame rate ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผม vivo วาย สิบเอ็ด RAM สามพวกนี้ V เออ vivo oppo อะไรพวกนี้ผม เออพวกเดี๋ยวมีพวกอันเนี้ยผม ผมคิดว่านะ เขาน่าจะตั้งมาเป็นแบบ สามสิบ frame rate ทำไมเขาถึงตั้งมาแบบนี้ เพราะว่ามือถือพวกนี้มันจะลื่นน้อยกว่า iOS นะครับผม ความลื่นเนี่ยมันจะมาแค่ สามสิบ frame rate เท่านั้นนะครับผม ส่วนถ้าเราจะปรับเป็น หกสิบ ก็ได้ ผมไม่ได้ว่าแต่เครื่องมันจะร้อนนะครับผมร้อนมาก ขนาด iPhone ก็ร้อนนะครับผมร้อน อันนี้มันร้อนแบบเป็นอาชีพของมันอยู่แล้วนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครจะตั้งแบบ หกสิบ frame rate เนี่ย มันจะช่วยในการเล่นที่ smooth มาก มันจะลื่นนะครับผม เหมือนกับการต่อบอลอะไรพวกนี้มันจะลื่นมากนะครับผม โอเค ก็แล้วแต่นะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเขาเซตมาแบบนี้ก็เอาแบบ สามสิบ frame rate นะครับผม เพื่อไม่ให้มือถือเราร้อน เช่น เออ โอเค พูดมั่วแล้ว ส่วนเหมือนกับอันแรกเนี่ยผมพูดไปแล้วนะครับผม ถ้าแบบถ้าไม่ไหวจริงๆนะ ถ้าเกิดบางเครื่องไม่ไหวจริงๆก็ใช้แบบ low นะผมแบบแบบต่ำนะ ไม่เน้นแบบทรงผมอะไรพวกนี้นะผมเน้นแบบ เออ เอาแบบเล่นได้นะผมก็เอาใช้ low นะ ส่วนผมเนี่ย standard หรือไม่ก็ high นะ แต่ผมใช้ standard โอเค ไปต่อนะครับผม เสียเวลาตรงนี้เยอะแล้ว กดเข้าเกมไปเลย นะครับผม โอ้โห อุปาเมกาโน่ทำไมลูกตามึงหลุนยังวะ <laughs> โอเค ไป ผมจะบอกเอ่อการตั้งค่านะครับผมทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะผมเน็ตมันช้านะกลางคืน โอ้โห ผมอัดคลิปประมาณเออ ประมาณห้าทุ่มนะครับผม ตอนนี้ ก็อยู่หอพักนะครับผม มันเขาใช้ Wi-Fi กันเยอะนะ ผมอยากจะเล่นแต่เล่นไม่ได้ โอเค ก็ใครเปิดได้แล้วก็มาคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผม เออ ไอพวก Iconic Moment นะครับผม เออ บัลลงดอร์นะ กองหลัง เออ ดีกรีบัลลงดอร์นะครับผม ก็คานาวาโล ส่วน แล้วก็โรเบโต คาร์ลอส อีกคนหนึ่งก็เป็นชาเบียลองโซนะครับผม โอเค การตั้งค่าก็ทุกคนเลื่อนไปอันสุดท้ายนะครับผม คำว่า X Start หรือว่า X Start X Start นี่แหละ ผมไม่แน่ใจ <laughs> อ่านไม่ค่อยออกด้วย นะครับผม ตัวนี้คลิกเข้าไป มาที่คำว่า setting นะครับผม ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับผม โอเค กดเข้าไปเลย แล้วก็อันแรกนะครับผม play setting setting โอเค สำหรับอันแรกคำว่า control type นะครับผม มันจะมาในรูปแบบ ถ้าเราโหลดเกมมาใหม่นะ มันจะตั้งมาแบบนี้นะผม advanced ก็คือไม่มีปุ่มนะ เล่นยังไงไม่รู้ ผมมึนหมด <laughs> ผมงงไปหมดเลย โอเค ผมเน้น เออ ทุกคนน่าจะรู้ดีนะ เพราะว่าเขาจะตั้งเป็นแบบคลาสสิกนะครับผม โอเค อันต่อไปก็เป็น เอ่อ จอยสติ๊กนะครับผม ไอตัวบังคับทิศทางนะครับผม อันแรกเนี่ยมันจะไม่ตามมือ มันจะเลื่อนไม่ตามนิ้ว มันจะอยู่ที่เดิมนะครับผม แต่ถ้าอันที่สองเนี่ยมันจะเลื่อนตามนะ มัน มันเขียนว่า movement นะครับผม อันนี้เนี่ยมันจะเลื่อนตามไม่ว่าเราจะกำหนดทิศทางไปทางไหนมันจะเลื่อนตามนะส่วนอันสุดท้ายเนี่ยไม่มีนะไม่มีจอยสติ๊กนะผมผมแนะนำว่าให้ตั้งเป็นอันนี้หรือว่าบางคนถนัดอันอันที่สองนะ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะแต่ผมใช้อันแรกนะผม ปุ่มบังคับทิศทางอยู่ที่เดิมนะ โอเคมาดูอันต่อไปเลยครับผม เซอร์โซเชงนะครับอ่านเฮียอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> โอเคอันนี้เป็นการเออสลับตัวผู้เล่นในการบีบเข้าบอลนะครับตัวที่อยู่ใกล้ใกล้บอลนะผมมันจะให้ตัวนั้นวิ่ง เออบีบบอลไล่บอลนะครับผม ถ้าเป็นอันแรกเนี่ยเออ มานวลหรือว่าแมนวลนี่แหละ มันจะเป็นการเออให้เราเนี่ยกดเองนะผมมันจะไม่ บีบบอลให้โดยอัตโนมัตินะผมมันจะไม่ไล่บอลให้นะ ให้ผมแนะนำให้ตั้งเป็น assisted นะครับผม โอเค ไปดู auto sliding อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผม auto sliding ก็คือการเออเสียบสกัดนะครับผมถ้าเกิด เออบอลเนี่ยสมมุติว่าเขาเลี้ยงไปทาง ริมเส้นนะครับผมแบ็คของเราเนี่ยถ้าเราตั้งแบบ assisted เนี่ยมันจะสไลด์บอลโดยแบบมันจะสไลด์อ่ะไม่รู้ว่าโดนบอลหรือโดนคนอ่ะมันจะสไลด์สไลด์ให้แบบ เออทำเอออัตโนมัติเลยนะครับผมอ่ะอ่ะอันนี้นะ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนนะแบบเออมันหลุดเลี้ยงยาวเลยพวกนี้มันจะเสียบ เสียบสไลด์เองนะส่วนอันนี้เราต้องเออกดเอาเองนะครับผม อันนี้ก็ปิดนะ โอเคผมแนะนำว่าตั้งอันแรกนะแต่อาจจะโดนใบเหลืองบ้างอันนี้เป็นธรรมดาส่วนอันล่างก็ไม่ค่อยมีความสำคัญสักเท่าไหร่นะไอ้พวก อันนี้ เออ ชื่อนักเตะนะครับผมอันนี้ตั้งกันอยู่แล้วแหละ ส่วนที่สำคัญก็คือเอ่อ display stamina อันนี้นะทุกคนเห็นปะ อันนี้ก็คือ stamina คือขวาเออแรงของ แรงของนักเตะว่าคนไหนเนี่ยมันใกล้หมดหรือยังนะครับถ้าหมดแรงแล้วมันจะเป็นหลอดสีเขียวๆอยู่ด้านบนนะผมแนะนำให้เปิดนะผมเพื่อในการเปลี่ยนตัว นะผมมันวิ่งไม่ไหวหรอก เหมือนแบบพวกตำนงตำนานพวกนี้ เป็นแบบแพ้แดดนะผมเป็นลมแดดกันหมดอ่ะพวกนี้ โอเคแล้วกัน เออต่อไปก็ เออมาดูนะครับผมการตั้งค่าในตัว ทีมเมนูนะครับผมอันแรกก็เป็นการเออ setting นะครับผมแผนการเล่นของเรานะ ส่วนผมก็เพิ่ง ไอ ดี เก่าเนี่ยผมขายไปแล้วนะผมผมก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำคลิปแบบยาวๆนะคิดว่านะถ้ามีแบบยอดวิวดีแล้วก็คนเข้ามาคอมเมนต์แบบมีคนมาติดตามอ่ะผมก็จะทำยาวๆเลยนะ ก็มีแค่นี้นะครับผม ขอความหวังเลย นะครับผมด็อกเตอร์มาคัสเรดฟอร์ดนะครับผม โอเค ตอนวันนี้ก็ใช้ได้ อวยเยอะไปแล้ว มา เออ มากดที่ตรงนี้นะผม ทีมของเรานะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม อันแรกก็เป็นแผนนะครับผม ที่เราเซตเอาไว้ อันที่สองเนี่ยก็เป็นเออชุดนะครับผม อันนี้ไม่สำคัญสักเท่าไหร่ ไม่ไม่สำคัญไม่สำคัญ อันที่สามเนี่ย auto pick squad นะ มันจะจัดแผนให้อัตโนมัตินะครับผม อันนี้ผมว่าจัดเองดีกว่านะ ผมคิดว่าเราน่าจะแบบจัดที่ถูก แต่ถ้าแบบบางคนมือใหม่ไง จัดเอ้ย ตัวนี้ไว้ตรงไหนวะ อันนี้ใช้ได้นะครับผม กด กดก็เลยนะคำว่า continue นะ แต่ผมไม่กดนะ ทำไมเหรอ อย่ามายุ่ง กูไม่กด <laughs> พูดเล่นนะ โอเค อันที่สี่นะ อันที่สี่คำว่า switch tactic นะครับผม อันนี้นะ switch tactic อันนี้เป็นการ เออ tactic เนี่ยนะครับผม อันแรกเนี่ยเป็นเกมรุก อันล่างเนี่ยเป็นเกมรับนะครับผม ผม ถ้าใครชอบแบบเล่นรับและสวนแบบวางยาวก็ใช้อันล่างนะ ส่วนใครแบบชอบเน้นต่อบอลนะครับผม เข้าไปทำเกม เข้าไปยิงเขาก็ เออ อันบนนะครับผม การเกมรุกนะครับผม เพียวๆเลย โอเค ดูอันต่อไปกันเลยนะครับผม อันนี้ก็มีความสำคัญมากเลยนะ อ่ะ อันนี้เนี่ย เป็นหน้าที่แต่ละคนของนักเตะนะครับผม ภายในทีมของเรานะ ว่าใครจะเป็นกัปตันนะผมของผมก็เป็นเออร์วินนะครับผม กัปตันทีม คนที่สอง เออ อันที่สองก็ เตะมุมนะ อันแรกเนี่ย right corner kick right เนี่ยแปลว่าขวานะ corner ก็เตะ corner นะครับผม corner kick เนี่ยก็เตะ corner ครับผม เป็นลูก้าโมดริชนะครับผม เออ ซ้ายก็เป็นลูก้าโมดริชเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่มีเท้าซ้ายนะครับผม ส่วน เออ เตะฟรีคิกแบบหลังบ้านอะไรพวกนี้ เตะแดนตัวเองนะครับผมก็เป็นเบคเคนเบลเออร์นะครับ อันนี้เป็น เอ่อ short free kick นะครับผม ก็เป็นเออร์วินนะ เท้าหนักดีนะ ส่วนจุดโทษก็เป็นมาคัสเรดฟอร์ดครับผม ด็อกเตอร์นะ ส่วนอันนี้เป็นการ อันนี้สำคัญนะครับผม การแบบเรา set piece อะไรพวกนี้ พวก เออ ทำไมเฮ้ย กูเปิดแม่ง ทำไมมันยืนมั่ววะ เราไม่ได้เซตนะครับผม เราต้องเซตนะ เพราะว่าการ attacker หนึ่งเนี่ย ก็คือการยืนเสาแรกนะครับผม เสาแรกของผม ผมใช้เป็นโรนัลโดนะ โรนัลโด ส่วนเสาสองเนี่ยผมจะ เออ ไม่ใช่เสาสอง ตรงกลางนะ ผมใช้เป็นราฟาเอลวารานนะครับผม ส่วนอันที่สามเนี่ยผมใช้เป็น เออ ใครดีวะ ไม่ต้องอะไรเยอะหรอก มาคัสเรดฟอร์ดก็ได้ครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ โอเค ก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วล่ะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรนะเหรอ อันบนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ อ๋อ อันบนเนี่ยเดี๋ยวผมขอกด อันนี้เป็นการเปลี่ยนตัวนะครับผม เปลี่ยนตัวอัตโนมัตินะผม ถ้าเราแบบไม่รู้จริงๆนะว่าเอ้ยกูจะเปลี่ยนตัวไหนลงแทนก็ใช้คำว่า balance นะครับผม ใช้อะไรผมนึกออกแล้ว balance นะครับผม แต่ผมแนะนำว่าให้เรา เออ เปลี่ยนตัวเองดีกว่านะ ถูกใจกว่า อันนี้ก็เช็คกับดักกับกับดักล้ำหน้านะ ถ้าเขาจ่ายบอลมาของเราเนี่ยมันจะเช็คกับดักล้ำหน้าได้เว้ย แต่ถ้าสมมุติว่ามันจ่ายสวยจ่ายถูกจังหวะ หลุดทั้งแผงนะจ๊ะ นะครับผมมันหลุดหมดนะ ผมแนะนำว่าปิดไว้ดีกว่านะครับผม โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็นหมายเบอร์เสื้อนะ แล้วแต่เลยเราชอบแบบไหนก็ไปลองจัดกันดูนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปต่อไปนั้นผมตั้งใจว่าจะมารีวิว แผนการเล่นของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะผมล่าสุดเลยนะโหโหดมากนะ ผมใช้อยู่นะ แต่ว่าผมรีวิวไม่ได้นะผมเพราะว่าเน็ตมันไม่ดีนะ กลางคืนแบบเออ Wi-Fi หอก็อย่างอย่างอย่างว่าแหละนะครับผมก็เป็นระบบ สี่สามสาม นะครับผมรีวิวคร่าวๆเลยก็ประมาณนี้นะ มีเออกลางรับหนึ่งตัว แล้วก็มี box to box สองคนนะครับผม แล้วก็หน้ากองหน้าในสามตัวนะครับผมก็ประมาณนี้นะ เกมรุกดีมากนะ ผมแนะนำว่าเล่นริมเส้นก็ดีนะครับริมเส้นริมเส้นนี่ดีมาก แล้วก็การเอ่อครอบครองบอลเนี่ยเป็นที่สำคัญอยู่แล้วของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ